ย้อนย้อนไวจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวยังเวลหนึ่งนี่หว่าเอ้ยช่ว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 ย อะไรเอามันลื่นน้ำแข็งแมวลื่นน้ำแข็งออกไม่ได้สวยไอ้ช่วงนี้ ไอ้พวกนี้มันเก่งกันจังวะ มันเหมือนไม่ใช่ตีเราแล้วกว่ามันเก่งอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมแมวตีโดนอ่ะไอ้ทำไมแมวตีผมโดนอ่ะเมื่อกี้ ไอ้หยาแมวมันใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมือไม่นาคมือพ่อนาคละอันนี้ผมว่านะ อยากโดนเดลตีจัง ลำบากใจไม่ค่อยโดนแมวไล่เลย เอาว่ะ โคตรเก่งเอ้ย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  ไม่น่าห้าวเลย เพียวด้าระวังเออ เออ เออเออเออลงไปเลยเอาไม่ลงอ่ะลงลงลง จ้าลงไปเลยสวยเพียวด้าระวังพี่แมวลงไปแล้ว ไม่มีโอกาสจะเนแล้วคุณ ไอ้ผมมีตังค์แปดพันผมมีทำไมวะคำถามแรกมีทำไม เฮ้ยหุ่นยนต์เยอะเกินโอ้ยสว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 ยวัดป่ะวัดป่ะล่ะวัดป่ะล่ะวัดป่ะล่ะจะวัดเหรอจะวัดเหรอโอ้ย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  โอ้ยมาแล้วพี่ โอเคสวย สวยโอ้เยี่ยมเลย วายโอ้เกินโอ้โหอันนี้เกินเกินไปจริงเอาว่ะมันเอาเรื่องว่ะทุกคนเอาเรื่องว่ะโอ้ my god ระเบิดว้าพีชีพไงล่ะสวย เยี่ยมเลย ยายอันนี้พลาดนี่พลาด โอ้เยี่ยมเลยคุณยาง ยากระทิง กูรักกระทิงมากๆไอ้กูรักกระทิงมากๆให้ตายเถอะโอ้โหน้ำหอมเต็มหัวเลย เกิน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  เกิน โอ้โหแแมวมาแมวมาคุณหยางระวัง หลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอันตรายอันตรายอันตรายเฟรมช่วยเฟรมช่วยเฟรมช่วยอันตรายอันตรายถอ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 ยเฮ้ยสวยเลยเฮ้ยแมวมันดันซ่อมมาเลยโอ้ my god โอ้ my god อาฝึกอีกไหมครับไม่เห็นนานแล้วอยากเอาเจ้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 าสวยเดี๋ยวเดี๋ยวรอโอ๊ะอ้าวใครโดนเนี่ย ไม่นะคุณหยางผมกำลังโมอยู่ผมขอโทษในการโมของผมที่มันแบบ ฟิวที่ที่มันแบบโคตรเก่งอ่ะแบบช่วยคุณหยางได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ฮ่าโอ้จริงจริง ไม่นะ เอาละวิชาวิชาซ่อมใต้โต๊ะเฮ้ยยา เฮ้ยยาวิชาซ่อมใต้โต๊ะ เดี๋ยวเฟรมเซ็นให้เฟรมเซ็นให้ ชูฮู เออวิชาซ่อมใต้โต๊ะไปไปเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ ไปไปได้ที่เราไปได้ที่เรา ลำบากจังมีความรักเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อยู่เชลนอตพาด ไอ้นี่มันโคตรหาเลยโอ้มันอดไม่ได้จริงๆปฏิหารสองครั้งซ้อนเออว้าวรอดละรอดละมันจบละมันจบละดิงมันจบละ มันจบละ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 ไม่
แฮปปี้อัปเดตพรุ่งนี้
โอ้ยโอ้ยลูกกอล์ฟนี่มันเลวจริง อ่ะอัญเชิญคุณคริสครับผมว่าคิดถึงคุณคริสจังเลยครับ เดี๋ยวปล่อยให้ที่รักกับคุณหยางของเราช่วยกันจุกนะครับผมว่าน่าจะจุกได้ประมาณสิบปี
A mouse has been caught.
สิบปี
A mouse has been tied to a rocket.
สิบปี ผมนึกว่าผมอยู่ใน เรื่องอะไรนะ
A mouse has been rescued.
อะไรวะไอ้นั่นอะวาจาวาจาต้องสาบอะเออวาจาต้องฉาบนี่ไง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 ฮ่าจอย หลบแบบป๊อปเยอะ ไอ้ได้วะดิงโก้ไอ้มุมนี้มันอย่างฮาจริง เราเล่น ยาย สว
Yeah, boy.
ย จำใครไว้นะดิงโก้เฮ้ยขอหยิบของก่อนหยิบของก่อนหยิบของก่อนหยิบไม่ถึงหยิบไม่ถึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง อ้า สมควรตายมาก เล่นแมวผมผมไม่ว่านะพี่นะได้นะได้นะไม่เอาเหรอไม่เหรอโอเคโอเคโอเค อ่าใครก็ได้ที่เป็นแมวไม่ใช่ออนนี่ ออนนี่ก็เท่านั้นแหละโธ่ทำอะไรเฟรมไม่ได้หรอกสู้แค่ออนนี่เองจริง ตีมันแคบสุดไงอ่าระยะระยะตีแคบสุดเฟรมเล่นเฟรมเล่นมิเชลมันมันโอเคกว่าถ้าเล่นเคสเดี๋ยวเดี๋ยวแมวโฉบผ่านอะไรเงี้ย
Welcome to Tom and Jerry Chase. The cat is on top.
ออนนี่อีกสิบปีค่อยมาตีเฟรมใหม่นะออนนี้ อ๋อ โอ้โหเกิน สวัสดีเกตจังใจนะเพื่อนจะได้ฟรีไง space create ไงทุกคนไง space create ชิบหายละอาร์ตอาร์ตโชว์พลังดิ อาร์ตโชว์พลังดิ อาร์ตมือระเบิด ว้าวสุดยอดเอ้ยโอ้โหขอแค่อาร์ตมีระเบิดพระเจ้าก็ทำอะไรอาร์ตไม่ได้ทุกคน oh my god เฮ้ยเฮ้ย set cheese ทุกคนท่องไว้ set cheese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  อาร์ตนี่ อย่าเอาเดเอาเดเอาเดเฟรมไม่ลงด้วยเฮ้ยอย่าอย่า
The mouse picked up some cheese.
อย่า นี่โอ้ใจร้ายเกินไอ้ใจร้ายเกินเอาตามมาดีตามมาดี
A wedge of cheese has been pushed through.
อืม ไป
A mouse has been rescued.
เอาไอ้อาร์ตโอ้โหเยี่ยมมากมากโอ้น้องกู โอ้โหสมแล้วที่เป็นน้องกู โอ้โหเยี่ยมเลยก็แย่ละแมวตามมาแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้แม่งน่ากลัวใช่ไหมอย่าอันนี้อย่าเยี่ยมมากอาร์ตโอ้โห combo ว่ะ combo ว่ะ combo อาร์ตน้องรักว่ะ oh my god ไปอาร์ตนี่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  สวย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 ไปนี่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 มาละมาละ มาละอาร์ตเทปซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเก้าสิบเฮ้ยลูกกอล์ฟขี้โกงเอ้ยปกติก็เล่นอย่างนี้อยู่เลยว่ะ
A mouse has been caught.
อาจจะมาจับจ้า
The mouse has been tied to a rocket.
อันนี้ โอ้โหแล้วกูตายซ้ำซ้อนด้วยลงไปปงเยอะอ้าวอันนี้ เออ กองยกกองยกกองยกขอร้องขอร้องสวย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 เออเกิดมากับดวงอะนะ เฮ้ยออนนี่มันรู้ได้ยังไงว่าเราจะไปช่วยตอนไหนเนี่ยถามจริงโอ้โห พระเจ้ามัน โอ พี เกินมันเล่งเฟรมอาร์ตอาร์ตมึงใส่มึงใส่กลับบ้านไหมฉันกลัวกูอาร์ตกีตาร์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 สวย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 โอ้ my god ทุกคน
Rocket.
ฮึบ ฮึบ
A mouse has been rescued.
สวยพี่ อ่าพี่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 นิ่ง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 ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ไปเลยไปเลยไปเลยพี่สุดยอดสุดยอดไอ้เอาพี่ช่วยผมด้วย โอเค โอเค บ๊ายบาย ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ